สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคู่ทุกคนค่ะมื้อนี้แมงตาสิพาพี่น้อง ต้มแซ่บปลาช่อนค่ะ หรือต้มยำนะเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่คือปลาแม่น้องต้าได้มาจากในคลองเมื่อกี้นี่ค่ะ ดักไว้แต่เมื่อคืนนี้เราดักตะคัดค่ะ ติดไอช่อน2ตัวค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ติดปลาดุกแม่น้องต้าไม่ได้ให้ดูค่ะ อยู่ในตู้แล้ว วันนี้เรามาต้ม แซ่บปลาช่อนหรือต้มยำนะคะเพื่อนๆ นี่คือปลาช่อนที่แม่น้องต้าเตรียมไว้แล้วค่ะ หั่นเรียบร้อย ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำต้มก็เตรียมแล้วนี่ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือเสร็จแล้วเราก็ใส่ข่าลงไปก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ ข่าค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด ลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยหอมแดง น้ำเราก็ได้ที่แล้วพี่น้องมันเดือดแล้วเนาะ ร้อนแล้วค่ะ เราก็ใส่ปลาเราลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ปึ๊บ แรงๆ เราไม่ต้องคนนะคะเพื่อนๆ ปล่อยให้เขาสุกเองค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะคาวค่ะเพื่อนๆ ที่เราขาดไม่ได้ก็รสดีนะคะเพื่อนๆ มีรสดีมีชูรสค่ะ เครื่องที่เราจะใส่ คราวนี้แม่ตาก็จะใส่ส้มมะขามไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ส้มมะขามเข้าไปเลย แล้วก็นี่ก็คือส่วนของ พริกกับมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่พริกกับมะเขือเทศนะคะ พร้อมกันไปเลย ปรุงรสด้วย รสดีค่ะ ชูรส แล้วก็น้ำปลาค่ะเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆหลายเด้อค่ะ กล้องมันสั่นเพราะว่าแม่น้องต้าใส่มือเดียว ปลาเข้าไปตามใจชอบเราค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลยเพื่อนๆ มากินข้าวนำแม่น้องต้าเด้อพี่น้องทุกคนค่ะ เครื่องปรุงทุกอย่างเราใส่ลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ชิมน้ำดูก่อนค่ะ แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ เราก็เติมมะนาวลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ มะนาวบีบ เพิ่นว่าบีบมะนาวอย่าบีบต่ำเด้อพี่น้อง เพราะว่าผิวมันเนี่ย อุ้ย ผิวมันเนี่ย ถ้ามันกระเด็นลงน้ำมันจะขมค่ะเพื่อนๆ ก็ให้บีบสูงๆนี่ค่ะ ถ้าต้มทุกอย่างนะคะ ต้มทุกต้ม ถ้าบีบต่ำผิวมันจะลงในน้ำแกงแล้วมันจะขม ประมาณนะพี่น้อง ไว้เช็ดมือก่อนค่ะ สุกแล้วเราคนได้ค่ะเพื่อนๆ แต่อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวเนื้อแตกไม่อร่อย รสชาติโอเคแล้วเพื่อนๆ แซ่บแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่คือ ใบผักหอมเปรย์เฮาเนาะพี่น้อง ผักหอมเปรย์กับผักหอมป้อม แล้วก็ต้นหอมใส่ลงไปเลยค่ะ อร่อยมาก ตักเลยเพื่อนๆ มาเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้มปลาเรา ต้มแซ่บปลาช่อนแซ่บๆ สดน้ำฮ้อนๆ พี่น้องมาเด้อ มาเอาไปกินเด้อค่ะเด้อ แม่น้องต้าบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อ แม่น้องต้าสิฟ้าวอาบน้ำ สิฟ้าวกินแล้วสิฟ้าวอาบน้ำไปส่งลูกชายค่ะ มื้อนี้วันหยังก่อน แม่น้องต้าสิไปส่งลูกชายซ้อมกีฬาอีกแล้วพี่น้อง ใกล้สิแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็เลยฟ้าวไปส่งค่ะ นี่ก็ 7 โมงกว่าแล้วพี่น้องนี่ค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินต้มแซ่บนำแม่น้องต้าเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ แซ่บๆ นำกัน สดน้ำฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ส้มอุ้มๆ ค่ะ ไปๆ ไปกินข้าวนำแม่น้องต้าเนาะ คลิปนี้แม่น้องต้าก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง พี่น้องมาตักเอาไปกินนำแม่น้องต้าเด้อ เหลือหลายอยู่ค่ะ ต้มแซ่บหลาย แซ่บอีหลี นึ่งข้าวเหนียวอยู่พี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเหนียวอีกแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ ที่เข้ามาติดตามมารับชมแม่น้องต้าเนาะค่ะเนาะ เป็นเพื่อนที่ดีด้วยกันตลอดมาเนาะเพื่อนๆ โอ้ย ขอโทษขออภัยค่ะ เสียงแห้ง เสียงแหบ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย